Khun Humnoi
เอาละครับ สวัสดีครับผม พบกับ Khun Humnoi นะวันนี้เรามาต่อกับเกม Legend of Zelda Skyward Sword ตอนที่ 17 แล้วเนาะน่าจะเกินครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้ ก็หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะเราเก็บSacred Flame ดวงที่ 2 เสร็จแล้วนะวันนี้เราก็กลับขึ้นมานะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฝึกเพลงเพื่อรับคำใบ้ ในการตามหา Sacred Flame ดวงที่ 3 นะวันนี้เรามาทำอะไรสบายๆบ้างนะครับ คั่นหน่อยเนาะกับการทำ quest ที่จะเก็บGratitude Crystal เนาะเพื่อที่จะเอาไปให้กับ Batreaux นะครับ ก็ quest ที่ผมจะทำวันนี้นะครับเป็น quest ที่ต้องรู้ก่อนนะว่าทำได้นะครับหลังจากที่เราได้รับ Sacred Flame ดวงที่ 2 แล้วนะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ quest แรกที่เราจะทำนะครับรับได้ที่เบอร์ดี้เนาะคนที่สามารถอัปเกรด potion ให้เราได้นะ ตอนแรกก็เหมือนเขาจะถอนหายใจต่อหน้าเรานะแต่ว่าเหมือนเขาก็ขอโทษกับเรานะครับแล้วก็พูดว่าไม่ควรถอนหายใจต่อหน้าลูกค้าเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะบ่นกับเราเล็กๆน้อยๆนะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีปัญหากับการนอนตอนกลางคืนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่บ่นแล้วแล้วก็กลับเป็น dialogue ร้านค้าปกตินะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องไปตามหาเขาตอนกลางคืนนะ ซึ่งตอนกลางคืนนะครับเราจะเจอเบอร์ตี้ได้ที่บ้านของเขานะซึ่งบ้านของเขาเนี่ย หากเราออกจากบาซ่าทางด้านขวามือของร้านเขานะครับบ้านของเขาเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามบาซ่าเลยนะ แค่เดินออกมานะครับแล้วก็ข้ามสะพานที่อยู่ระหว่างแม่น้ำนะเท่านี้เราก็จะเจอบ้านเขาแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการที่จะเจอเขาในตอนกลางคืนเนี่ยวิธีง่ายที่สุดนะครับก็คือนอนในบ้านเขาเลยนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับเกมนี้เราสามารถนอนที่ไหนก็ได้นะ ถึงแม้ว่าตอนคืนเนี่ยพอเราตื่นมาเราจะเจอเมียเขานอนกรนอยู่ข้างๆเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนกลางคืนนะพอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีอีเวนต์อะไรให้เรานะ หลังจากที่เราตื่นมาตอนคืนนะเราก็จะเจอภรรยาของเขาเนาะที่เป็นคนขาย potion นะครับนอนกรนอยู่ข้างๆ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะครับไม่ต้องสนใจภรรยาเขานะครับโอเคเราก็คุยกับบาร์ดี้ที่ตอนนี้เนี่ยมีเด็กงองแงนะอยู่บนหลังเขาเมื่อเราคุยกับเขานะเราก็จะรู้ว่าเด็กตอนนี้นะครับอารมณ์ไม่ดีเนาะเพราะว่ามีของสิ่งหนึ่งที่หายไปนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะบาร์ดี้ก็เลยบอกเราว่าสิ่งที่หายไปเนี่ยก็คือไอ้เจ้าลูกเขย่ากุงกิงนะครับที่เอาไว้ให้เด็กฟังหรือมองตามแล้วแบบจะทำให้เด็กอารมณ์ดีขึ้นประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันมีชื่อว่า Baby's Rattle นะครับซึ่งไอ้เจ้า Rattle วันนี้เนี่ยเมื่อคุยกับเขานะเขาก็จะบอกเราว่ามันได้ถูกนกคาบออกไปนะครับแล้วก็เขานะมั่นใจว่านกนะไม่ได้กินเจ้าสิ่งนี้ไปหรอกแต่ว่าน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งนะในเมืองนี้นะครับผม หลังจากนั้นเขาก็จะบอกเรานะว่าถ้าเกิดว่ามีใครช่วยเขาได้นะก็คงจะเป็นเรื่องดีเนาะซึ่งวิธีที่จะตามหา Rattle นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราไปตรงแถวน้ำตกนะใครยังจำกันได้นะครับตรงที่ Crimson Rockwing ของเราโดนซ่อนนะครับก่อนทางเข้าถ้ำเนี่ยถ้าเกิดเรามี Claw Shot แล้วนะครับมองขึ้นไปข้างบนนะเราจะสามารถยิง Claw Shot ขึ้นไปยังเถาวัลย์ที่อยู่บนเกาะเล็กๆได้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ยิง Claw Shot ต่อนะครับเพื่อขึ้นไปยังเกาะที่อยู่ถัดไปนะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินไปตรงซ้ายมือนะครับจะมีจุดกระโดดนะครับเมื่อมองลงไปเนี่ยเราก็จะเจอกับรังนกนะสังเกตดีๆจะมีจุดเล็กๆนะครับเหมือนเป็นจุดrattle นะครับฝังอยู่ในรังนกนะ วิธีการที่เราจะไปรังนกนะครับจะค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากระโดดจากตรงนี้ไปเลยนะครับเราใช้วิธีดันอนาล็อกสุดนะครับจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะพุ่งลงไปใต้น้ำเลยนะครับผม แล้วก็จะเจอจุดจบตามคลิปที่ผมโชว์ตอนนี้เลยครับลงน้ำแล้วต้องขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับผม วิธีกระโดดที่ถูกต้องนะครับคือการค่อยๆดันอนาล็อกซ้ายไปทีละเล็กทีละน้อยนะผมทีนี้เราก็จะสามารถ landing ลงบนรังนกได้แล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราใช้ Gust Bellow นะครับยิงไล่ลมออกไปนะเพื่อที่จะเอา rattle ออกมาให้ได้นะครับผม หลังจากที่เราได้ rattle เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากลับไปที่บ้านของบาร์ตี้นะแต่ว่าต้องเป็นตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยเราจะเจอเขาที่ร้านนะและเขาก็จะไม่คุยกับเราในเรื่องนี้นะครับ โอเคหลังจากที่เรากลับไปที่บ้านของบาร์ตี้ตอนกลางคืนแล้วนะพอเราเอา rattle คืนให้กับเขาแล้วนะ บาร์ดี้ก็จะเขย่าไอ้เจ้าลูกนี้เนาะแล้วเด็กก็จะอารมณ์ดีอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยบาร์ดี้ก็จะขอบคุณกับเรานะครับที่ทำให้คืนนี้เนี่ยเขาสามารถนอนหลับได้สักทีนะแล้วเราก็จะได้ Gratitude Crystal 5 อันเป็นการตอบแทนนะครับโอเคก็จะจบ quest นี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดู quest อื่นกันนะครับผม quest ถัดไปที่เราทำได้นะให้เรากลับมาที่บาซ่าอีกครั้งหนึ่งนะตรงส่วนที่เป็นส่วนบาร์นะครับจะมีผู้ชายร่างใหญ่นะดอวอสเขาก็จะพูดถึงว่าได้ยินข่าวลือประหลาดนะครับเกี่ยวกับเสียงคร่ำครวญในตอนกลางคืนนะครับผม ซึ่งไอ้เจ้าเสียงที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นที่หอพักโรงเรียนอัศวินของเรานะครับซึ่งมันเป็นเสียงที่น่ากลัวมากจนขนาดว่าผู้ชายร่างใหญ่อย่างเขานะครับกลัวได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เรากลับไปที่โรงเรียนอัศวินนะไปคุยกับป้าเฮนย่าที่อยู่ตรงห้องอาหารนะครับ ซึ่งเราก็จะได้คำใบ้มาเพิ่มนะซึ่งป้าเนี่ยก็จะบอกว่าไม่กี่วันก่อนนะฉันเนี่ยสาบานได้เลยว่าฉันได้ยินเสียงประหลาดนะในตอนกลางคืนนะที่ห้องน้ำนะครับ แล้วคุณป้าเนี่ยก็จะสงสัยว่าข้างในนั้นเนี่ยเป็นใครกันเนาะโอเคหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากลับไปที่ห้องของเราเนาะหรือว่าไปที่เตียงนอนใครก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยนอนที่ไหนก็ได้นะ จากนั้นเนี่ยให้เรา skip เวลาเป็นตอนกลางคืนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ห้องน้ำในหอพักนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราตื่นขึ้นมานะอย่าลืมเก็บ Gratitude Crystal ที่อยู่บนโต๊ะในห้องเราด้วยนะ หลังจากนั้นให้เราเดินออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเจอห้องน้ำในหอพักนะ เมื่อเราเข้าไปใกล้ๆห้องน้ำนะเราก็จะได้ยินเสียงของผู้หญิงนะร้องออกมานะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองคุยกับเขาดูเนาะเราก็จะรู้ว่า คนที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยต้องการกระดาษนะครับจะเป็นกระดาษอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเขาต้องการกระดาษมากๆหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากลับไปที่ห้องของเรานะเพื่อที่จะนอนแล้วสกิปเวลาไปตอนกลางวันนะครับผม หลังจากที่เราตื่นนะครับให้เราเดินออกไปตรงประตูของหอพักนะตรงชั้นแรกตรงหน้าประตูเนี่ยจะมีคอลินนะครับเหมือนกำลังบ่นรำพึงรำพันอะไรไม่รู้กับตัวเองอยู่นะให้เราลองคุยกับเขาดูนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลมาว่าเขาเนี่ยอยากจะให้กระดาษแผ่นหนึ่งนะครับกับใครสักคนตัวเกมเนี่ยเน้นย้ำว่าเป็นกระดาษนะครับซึ่งมีจุดเชื่อมโยงกับ ผู้หญิงที่อยู่ในห้องน้ำตอนกลางคืนแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้นะครับว่าคอลินนะครับอยากจะให้จดหมายรักกับผู้หญิงที่ชื่อว่าคาเรนผู้หญิงที่อยู่ในชั้นเรียนที่สูงกว่านะครับ แล้วคอลินนะครับก็ตัดสินใจจะให้ลิงนะครับเป็นคนช่วยส่งจดหมายให้เพราะว่าเห็นว่าลิงเนี่ยดูเหมือนจะป๊อปในหมู่สาวๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนเรานะครับก็จะมองไปที่ห้องน้ำนะเหมือนเราเนี่ยก็จะมีความคิดที่ว่าเอ๊ะเราควรจะให้กระดาษนี้กับผู้หญิงในห้องน้ำนั้นในตอนกลางคืนหรือเปล่านะหรือเราควรจะให้กับคาเรนดี ซึ่งดูเหมือนว่าคอรีนนะครับเหมือนจะอ่านความคิดเราออกนะแล้วก็กำชับว่า ห้ามให้กระดาษกับคนอื่นเลยนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ยซึ่งดูเหมือนว่าคอรีนจะรู้เรื่องนี้ดีนะครับเกี่ยวกับเสียงลึกลับในตอนกลางคืนนะ หลังจากนั้นนะครับตัวเกมก็จะให้เราเป็นคนเลือกเลยนะว่าเราจะให้จดหมายรักกับคาเรนหรือว่าจดหมายรักกับผู้หญิงที่อยู่ในห้องน้ำตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งไม่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะเราก็จะได้ Gratitude Crystal มา 5 ชิ้นเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยเลือกไปให้กับคาเรนนะครับซึ่งคาเรนเนี่ยจะอยู่ในห้องเรียนที่อยู่ตรงข้ามห้องนอนของเรานะ หลังจากที่เราคุยกับเธอแล้วเนี่ยเราก็เหมือนจะจับสังเกตได้ว่าคาเรนดูเหมือนจะชอบพิพิธนะครับ ซึ่งนี่เป็นเหตุผลหลักนะที่ผมไม่ให้จดหมายรักกับคาเรนนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะให้ก็ได้นะแล้วก็ไปคุยกับคอรีนนะเพื่อรับ Gratitude Crystal แต่ว่าเราจะเลือกอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเป็นเส้นทางที่โหดร้ายมากๆเลยนะก็คือการให้จดหมายรักนะครับกับผู้หญิงที่อยู่ในห้องน้ำตอนกลางคืนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเราให้จดหมายรักกับผู้หญิงในห้องน้ำเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ skip เวลาไปตอนกลางคืนกันนะครับ เมื่อเราไปที่ห้องน้ำนะผู้หญิงที่อยู่ข้างในนะก็จะเปิดประตูให้กับเราเพราะว่าเรามีกระดาษแล้ว แต่เมื่อเราเข้าไปแล้วนี่สิเราจะพบว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างในนะครับไม่ใช่คนนะแต่เป็นวิญญาณที่โผล่มาแค่มือนะครับ ทำให้ฉากนี้แบบขนลุกขนพองไปได้นิดนึงเลยนะครับผม ซึ่งวิญญาณคนนี้นะครับมีชื่อว่าโฟนี่นะหลังจากที่เรายื่นจดหมายไปให้กับโฟนี่แล้วนะครับโฟนี่ก็จะตกใจว่าเอ๊ะนี่มันเป็นจดหมายของใครสักคนนี่ฉันสามารถรับมันได้ไปจริงๆหรอ เมื่อเรายืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโฟนี่ก็จะรับมันไปนะแล้วให้เรานะ skip เวลากลับมาเป็นกลางวันอีกทีแล้วดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นกันนะครับ หลังจากนั้นให้เรานะครับกลับไปคุยกับคอรินที่อยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าเหมือนเดิมนะ ซึ่งคอรินนะครับก็จะถามว่าเราเนี่ยได้ให้จดหมายกับคาเรนหรือยัง ถ้าเกิดเราไม่ได้ให้จดหมายไปกับคาเรนนะครับไม่ว่าเราจะเลือกตอบคำตอบไหนนะ สุดท้ายคอรินก็จะรู้นะครับว่าเราเนี่ยได้ให้จดหมายไปกับผู้หญิงประหลาดที่อยู่ในห้องน้ำตอนกลางคืนนะครับ และด้วยความที่เขาเนี่ยไม่รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ในนั้นเนี่ยเป็นใครนะครับทำให้เขาตกใจอย่างมากแล้ววิ่งไปที่ห้องของกรูซนะครับ เมื่อเราตามเขาไปที่ห้องของกรูซนะครับเราก็จะได้รู้ว่าตอนนี้นะเขาเนี่ยเศร้ามากๆนะครับและเขาเนี่ยก็กลัวมากๆเพราะไม่รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยเป็นใครนะเป็นคนประหลาดแบบไหนหรือเปล่านะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เรา skip ไปตอนกลางคืนนะแล้วก็มาดูว่าห้องของกรูซนะจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ห้องของกรูซนะครับเราก็จะเจอว่ามือของโฟนี่เนี่ยกำลังลูบหัวนะของคอรินอยู่นะครับผม ซึ่งดูเหมือนว่าคอรินเนี่ยเหมือนแบบตกใจกลัวเหมือนว่ากำลังฝันร้ายอยู่เลยนะครับ พอเราคุยกับโฟนี่นะครับโฟนี่ก็จะขอบคุณกับเรามากนะที่ทำให้เธอเนี่ยได้เจอกับรักแท้นะครับ ซึ่งก็กลายเป็นเรื่องราวแบบสุดปั่นป่วนไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโฟนี่เหมือนเข้าใจผิดนะครับจดหมายรักที่คอรินส่งให้คาเรนนะครับกลายเป็นว่าโฟนี่คิดว่าคอรินนะครับส่งให้กับเธอเองซะงั้น หลังจากนั้นเราก็จะได้ Gratitude Crystal 5 ชิ้นจากโฟนี่แทนนะครับเป็นการจบ quest อันนี้เรียบร้อยแล้ว เป็นไงครับ quest นี้ตอนจบนี่มันแบบว่าดูหลอนๆดีนะเพราะว่า ลงท้ายนะโฟนี่พูดกับตัวเองนะว่าแบบว่ารักแท้ของฉันนะฉันจะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไปโอ้โหขนลุกทีเดียวเลยนะผม ก่อนจบวันนี้นะครับอย่าลืมเดินออกไปทางด้านห้องขวามือนะเราจะเจอกับสตริชนะครับที่เป็นอยู่แก๊งเดียวกันกับกรูซนะครับ ซึ่งพอเราคุยกับเขาเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเขานะเป็นคนที่ชอบแมลงมากๆนะแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งในแต่ละวันนะเขาจะรับซื้อแมลงนะครับ3ชนิดที่ไม่ซ้ำกันนะ ก็ใครสนใจก็สามารถมาขายให้กับเขาได้นะน่าจะได้ราคาดีทีเดียว มาพูดถึง quest สุดท้ายของวันนี้นะครับก็มาที่ห้องของ Fledge นะครับซึ่งอยู่ข้างๆห้องนอนของเราเลยนะ เมื่อเราเข้าไปในห้องนะเราก็จะพบกับ Fledge ที่กำลังวิดพื้นอยู่นะซึ่งสภาพของเขาเนี่ยดูไม่ค่อยไหวเอาซะเลยนะครับ เมื่อเราคุยกับเขานะเขาก็จะบอกว่าเขานะแอบมาออกกำลังกายตอนกลางคืนเพราะว่าอยากจะแข็งแกร่งขึ้นแต่ว่าก็ไม่อยากให้คนที่แบบชอบล้อเขานะเห็นเขาแล้วก็มาหัวเราะเยาะใส่เขานะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะบ่นให้เราฟังนะว่าเขานะอยากจะได้น้ำยา stamina นะเพื่อที่จะทำให้เขานะสามารถฝึกต่อได้มากกว่านี้เพื่อที่จะให้เขานะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ซึ่งน้ำยา stamina นะสามารถซื้อได้ที่บาซ่านะครับจะมีขายด้วยราคา50 รูปีนะแต่ว่าเราเนี่ยต้องมีขวดเปล่าก่อนนะครับถึงจะซื้อได้ หลังจากที่เราซื้อยา stamina ในตอนกลางวันแล้วนะครับให้เรา skip มาตอนกลางคืนนะเรามาหาที่ห้องของ Fledge อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราให้ยา stamina กับ Fledge เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะขอบคุณเรามากแล้วก็พร้อมกับบอกเราว่าให้เรานะกลับมาหาเขานะเร็วๆนี้นะเพื่อที่จะได้เห็นเขาคนใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานะไปซื้อน้ำยา stamina ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ skip มาเวลากลางคืนแล้วกลับมาที่ห้องของ Fledge อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเราคุยกับ Fledge นะครับให้เราลองสังเกตจำนวนครั้งที่เขาวิดพื้นนะจากครั้งแรกนะที่ได้แค่ 5 6 7 ครั้งอะไรเงี้ยครั้งนี้นะเขาล่อเป็นแบบ 55 56 57 อะไรอย่างนี้เลยนะครับผม พอเราให้น้ำยากับเขาอีกครั้งนะครับเขาก็จะมุ่งมั่นนะที่จะฝึกต่อเนาะเดี๋ยวเราก็จะบอกว่าให้ Fledge เนี่ยวิดพื้นได้จนถึงแบบ1,000 ครั้งไปเลยนะ Fledge ก็จะบอกกับเรานะว่าเขาจะพยายามดูนะครับโอเคให้เรา skip เป็นตอนกลางคืนวันถัดไปนะแล้วก็คุยกับเขาอีกทีหนึ่งนะเพื่อจบ quest นี้ สังเกตความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งของ Fledge นะครับกลายเป็นครั้งนี้นะเขาวิดพื้นได้ 3,000 กว่าครั้งเลยนะครับกลายเป็นว่าแบบโอ้โหเก่งกว่าลิงแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ แถมตอนนี้นะเขาสามารถยกลังเปล่าๆนะด้วยแค่แขนเพียงข้างเดียวนะครับหลังจากนั้นเนี่ย Fledge ก็จะขอบคุณเรานะแล้วก็ให้ Gratitude Crystal มา 5 ชิ้นกับเรานะทีนี้เนี่ยเราก็จะมี Gratitude Crystal เกิน 30 อันแล้วเราก็จะกลับไปที่ Batreaux นะครับแล้วก็ดูว่าเขาเนี่ยจะให้ของรางวัลอะไรกับเราเป็นการตอบแทนนะครับ กลับมาที่ห้อง Batreaux อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะทำการโชว์ Gratitude Crystal ให้กับ Batreaux ดูนะครับ ซึ่งเขาจะให้ของเราก็ต่อเมื่อเรามี Gratitude 30 อันขึ้นไปนะตอนนี้ผมมี 31 อันแล้วผมก็จะได้กระเป๋าตังค์อันใหญ่นะเป็นการตอบแทนนะครับ ซึ่งทำให้ผมนะตอนนี้สามารถเก็บตังค์ได้เพิ่มขึ้น 1,000 รูปีนะจากเดิมของเก่ารวมกันก็ทั้งหมด 1,900 รูปีนะที่ตอนนี้ผมสามารถถือได้ หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีกล่องสมบัตินะโผล่ขึ้นมาในห้องของ Batreaux แต่ว่าดูเหมือนว่า Batreaux นะครับเหมือนจะไม่ค่อยอยากให้เรานะได้ของชิ้นนี้ไปนะครับ เมื่อสอบถามดูแล้วนะครับ Batreaux ก็จะบอกว่านี่มันเป็นเหรียญต้องสาปนะครับที่มีชื่อว่า Curse Medal เนาะ ซึ่งสามารถทำให้เรานะเจอรูปีได้มากกว่าเดิมนะครับแต่ว่ามันเหมือนมีคำสาปอยู่นะการที่เราจะได้เจอรูปีมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องทำการถือไอ้เจ้าเหรียญต้องคำสาปนี้ไว้กับเรานะครับแต่ว่าคำสาปก็คือเรานะจะไม่สามารถเปิดกระเป๋าอะไรได้เลยนะครับผม ทำให้โล่นะเราก็ใช้ไม่ได้ potion เราก็ใช้ไม่ได้นะครับผม ทำให้เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญของการฟาร์มตังที่แท้จริงเลยนะ ก็เพื่อนๆก็ลองใช้ดูแล้วกันนะครับ ก็ในสถานการณ์ที่เราอยากจะฟาร์มตังตาม map ต่างๆเนาะก็ลองดูกันนะครับผม โอเคครับวันนี้ผมก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนที่กำลังจะตามหา Gratitude Crystal เนาะ สำหรับการตามหา Sacred Flame ดวงที่ 3 นะครับซึ่งเป็นดวงสุดท้ายแล้วก็ไว้เรามาดูกันครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็คนที่ชื่นชอบนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ Follow Subscribe ได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับจะเป็นกำลังใจให้เราได้ทำต่ออย่างสูงเนาะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ